สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมยังอยู่ที่กวางโจวนะครับ แล้วตอนนี้ผมยืนอยู่บน ริมแม่น้ำเพอ แล้วข้างหลังผมนั้น เป็นหอ นะครับกระจายเสียงส่งภาพทีวีอะไรก็แล้วแต่ถือว่าสูงที่สุดในประเทศจีน 600 เมตรครับแล้วก็ลงโดยรัฐบาล กวางโจวทุนทั้งหมดนั้น เป็นตัวเลขที่มหาศาลทีเดียว วันนี้รัฐบาลท้องถิ่นในแต่ละมณฑลนั้น ลงทุนด้วยตัวเองครับแล้วก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าการขายนั่นก็คือเหตุที่ทำให้ทำไม ที่นี่กลายเป็นศูนย์กลางการค้าการขาย ใครจะขายอะไร ในประเทศจีน ใครอยากจะ export สินค้าไปทั่วโลกจากประเทศจีนนะครับก็ต้องมาดูกวางโจวแฟร์ แฟร์อันนี้ถือว่าเป็นจุดที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของกวางโจวและก็กวางตุ้ง แล้วที่สำคัญนะครับที่เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าเกิดการลงทุนครับต่างประเทศนั้นเกิดความมั่นใจที่มาลงทุนก็เพราะว่ามาดูงานแสดงสินค้านั่นเอง เราไม่เห็นที่ใดริมถนนในกวางโจว มีที่ว่างเลยสัก1ตารางเมตร ไม่มีครับหรือ1ตารางฟุตเพราะว่ากวางโจวกลายเป็นเมืองสวรรค์ที่เต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียว เต็มไปด้วยการจัดรูปแบบ ที่เอาสัดส่วนนะครับความสูง ลดหลั่นลงมาแล้วก็กลายเป็นพืชคลุมดินแล้วความหลากหลายของพืชมากมายเหลือเกิน นั่นก็คือความสำเร็จนะครับของการพัฒนาประเทศจีนที่เริ่มด้วยการผลิต การผลิตที่ต้องการเงินตราต่างประเทศ การผลิตที่ต้องการการลงทุนจากต่างประเทศ การส่งออกที่นำสินค้าจีนส่งออกไปแต่ประเทศจีนนำการพัฒนาควบคู่กันไปครับ ควบคู่กันไปในเชิงว่า 1. สิ่งแวดล้อมจะต้องไปควบคู่กับเรื่องเศรษฐกิจ แล้วเศรษฐกิจดีสิ่งแวดล้อมดีสุขภาพของคนจีนก็ดีครับนั่นก็คือความสำเร็จของการพัฒนากวางโจว นั่นก็คือความสำเร็จนะครับที่รัฐบาลกวางโจวเมื่อ30 กว่าปีที่แล้ว กวางโจวไม่มีอะไรเลย ผมเชื่อนะครับว่าประเทศจีนนั้นจะกลายเป็นผู้นำของโลกในทุกๆอย่างในทศวรรษหรือในศตวรรษข้างหน้านั่นเอง นั่นก็คือสิ่งที่คนไทย สิ่งที่คนอาเซียน ควรจะต้องมาดูจีน ควรจะต้องมาเข้าใจจีน ควรจะต้องมาดูนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร จะทำให้เราเดินไปข้างหน้าอย่างมีประสิทธิภาพ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการมองโลกแบบวิกรม พบกันใหม่ ครับ สวัสดีครับ